สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งครับ นี่คนดังมาหาพี่น้อง
เอ็ม ดี
เครื่องร้อยเจ็ดห้าครับ
เอ็ม ดี
สวัสดีครับเสียครับสวัสดีครับ
เท่าทุนนะครับ เท่าไหร่ครับคันนี้ครับ
เป็นไงครับไปไปหมานทางรถเกี่ยวมา
โอ้ยผู้ละคนขายถังน้ำมันหนึ่งยังได้กำไรคนไปเกี่ยวเขาสิบมือ
แน่
ทำไมคอมเมนต์มันหนักจังวะ
เออไม่ไหวเลยนี่มัน
ตาสีไหล
มันเป็นตะลุ่งหรือยังไงรถเกี่ยวนี่
จ้างกระแสเกิน
เอามือนี้มาเอาขั้นไหนมือนี่ ไอ้เด็
เอาครับซ้ำทุนเอา
เอา
เท่าไหร่เอา
โอ
ก็เอาขนาด้ว่ามันจะบ่ได้เฮ็ด
เฮ้ยไม่กล้าบ่นี่
เอา อันเดียวกันนี่ล่ะตาแตกกันบ่มาไปไทย
มันเด็ดได้บ่คือเบียร์
ยัง
เขามาต้องยืดช่วง
มันสั่น
มันเฮ็ดได้ ได้บ่วะ
สั่นไม่ได้หรอก
บ่มันให้บ่
ไห
ตามแบบมันให้บ่
ไห
เขาบ่ต้องจดเป็นหัวหลากมั้ง
โอ้ยกะลารถเกี่ยวนายเอ้ยวัดมันรั่วตากรถเกี่ยว
แม่นบ่มึงว่าสมมุติว่าว่างอันนี้มันยืนอยู่นี่
เออ
แต่ว่าเกี่ยวมันยืนนี่เครื่องมันก็ยืนนี่แล้วมันหนักจัง
แมนมันได้พี่คัดซี หางมันอยู่พี่ไปได้เหรอ ได้เบิดละ
ได้บ่วะ
ได้แต่ว่ามันมันสิบ่งามดี
ไม่มีใครเฮ็ดบ่วะ
อย่างที่หาร้อยแรงเนาะไปสวนไปสอง
เถ่าแก่ไปมันเกี่ยวเขามาสิมาหาซื้อรถน้อยไม่ใช่หรอก
มาสิมาหุ่นน้ำนะ
อ่า โอ้ยบ่ไหวแล้วเนี่ย
กูบอกว่าถ้าเกี่ยวเกี่ยวทำนั่นเอากูบ่ตากูไปเกี่ยวไปนี่ทำนี่เนาะรถใหญ่เกี่ยว
เออ บ่ไหวนี่ เรียบร้อยแล้ว
มันมาแล่นมาหับกูนะกูไปแล้ว
ตายางว่าอยู่ไกลๆเนี่ยพอเอาเหมาไปมันเอาเกิดเลยเด็ก
เพิ่งรถไปนี่เราครับ สวยนะครับคันนี้คัสซีสวยนะแต่ว่ามันติดคราบผงปูนครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ
ต้องซื้อเครื่องยิงไส้มาแล้ว
ชำแหละนะครับล้างนะครับให้สะอาดนะครับ คันนี้เป็นสามยี่แม็กโหลดปีสี่เก้าด้วยครับคันนี้
ปีได้ซ้ำถ้าฉีดออกคน
ออกใส่น้ำยาซีพีดิ
กูใส่ที่พี่เอาขายแล้วมันยังเขาเขาขายแบบไร
แมน โอ้ยังว่าอยู่นี่ครับ
ซื้อมาขายมันมากกว่า
เด็กกาขายนะพี่น้องสนใจก็โทรมาครับเบอร์เดิม ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับผมนี่ ราคา สี่แสน เอ่อแปดหมื่นบาทนะครับเอกสารมเจ็ดเก้านะครับผม สี่แสนแปดหมื่น บาทสามร้อยยี่สิบแรงแม็กโหลดปี สี่เก้านะครับสภาพก็เดิมบางนะครับนี่ ดูอะ บางจัดนะพี่น้อง ภายในภายในก็ยังไม่ได้ล้างครับฝุ่นเยอะครับนี่ สภาพก็ถือว่าโอเคเลย นะครับดู ภายในสวยนะ ทุกคนครบนะครับ รถวิ่งคันนี้ห้าหมื่นกว่าโลนะครับนี่ ดูอะสวยนะครับ แผงประตูมีนะถอดไว้มันหมุนกระจกไม่ได้ผมเลยนะถอดไว้ยังไม่ได้ใส่ครับเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะครับ นะครับนี่สามยี่ แม็กโหลดปีสี่เก้านะครับพร้อมใช้ อืม
ตัวไหน
โอ้ย
ตัวเป็นตัวเอาเสียงมา
นี่ของแท้ครับ
มันหลบ
นี่
จังไร
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
เรียบร้อยครับ สภาพดีครับคันนี้ดูช่วงลงช่วงล่างสวยเลยครับ ใครสนใจก็โทรมาครับติดต่อเสียดมได้ครับคันนี้
อัดนะ อยากอยาก
ของแท้ครับ
โอ้มันขั้นมากนะแสดงนั่นเลย
อืม
นี่มันขั้นมากแสดง
สวยนะคันนี้ไม่มียางสี่เส้นนะนะครับเพราะว่า
เอามาสินะ
แมน เอ่อบริษัทเขาถอดเอานะครับ แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแถมยางแปดสองห้าให้
อ่า
ขับได้
แถมไหม
นี่
ขับได้วิ่งได้วะนะ
ขับได้ครับวิ่งได้ครับ เดี๋ยวแบตใส่ก็สตาร์ทเดี๋ยวไปนี่เราขับโชว์มูขอยยันน็อตล้อมันหายซื้อครับข่อยเลยมาให้เราขับเด่นครับต้องถอดแบตไว้เด้หันมีแบตนี่บ่ได้เราลักไปเลยแล้วปิดเลยล่ะนี่
กูทุบหางเลยเดี๋ยว
เพื่อบ่ได้เด้นี่ว่าอย่างเรานี่
หรือเป็นยางไกลกับติ๊ก
ถือแบตยางพานก็ติดครับ
คิดไงไป
โอ้รถมันเครื่องมันยังดีอยู่ คันทรงคันซีสวยนะครับ แต่ว่ามันติดคราบปูนครับมันเลยแนมเก่าพี่น้องมึงคันซียางงามเลย
แห้งปะ
สี่หมื่นห้า
นี่นะ
แมน สุดจัดครับ ของแถมคันนั้นก็ ปิดการขายไปแล้วนะครับคันนั้น ปิดให้เสียดิวคุ้มวัดครับ <laughs> แต่คันนี้พอบุกี้หลวมมาพี่น้องนี่ คันนี้พอบุกี้หลวมครับ ก็ทำการรื้อแล้วนะครับรื้อเช็คนะครับ ก็ทำทีละคัน ใครสนใจคันไหนก็ลองว่ากันมานะครับนี่ ทำการรื้อเช็คให้ทีละคันนะครับ แต่ว่าเสียดิวคุ้มวัดเอาต่อไปเดี๋ยวไม่รู้ว่าแกจะขายไหมนะครับ แต่น่าจะขายอยู่แต่น่าจะ ไม่รู้ว่าราคาจะเท่าไหร่เพราะว่าคันนี้เขาจะเก็บหมดเลยนะครับอันไหนที่ไม่ดีเขารื้อทำใหม่ให้หมดนะครับ แต่ส่วนคันนั้นยังอยู่นะครับ ยังอยู่หนึ่งคัน สนใจก็จับจ้องจับตองได้นะครับ
ภาระเด็กต้องทาน
อ่า
เจ็ดตัวมันก็สิไปตัวใดแล้วมึงว่ามันเจ็ดตัน
มันมันเท่าไรเนี่ย
เจ็ดตันแปด
ทั่วไปกันวะนี่
ทั่วไป
อีกสอง
ถึงว่ารถข่อยได้เจ็ดตันแปด รถข่อยได้
อันนี้ก็สีได้หลายกว่าต้องปูนอยู่พวกสองตันหรือว่าปูน
อืม ของแท้ครับเครื่องอย่างนิ่มเลยครับคันนี้
กดยวบยวบเลยมั้ง
โอ้
โอ้เคียงเคียงนี่เดี๋ยว
ฟีดฟีดฟีดเลยนะ ก็สภาพ
มันแต่มันดีดีเนาะมันสำคัญ
น่าใช้ครับ เอ่อเดก้าสามยีน่าใช้ผมขับดูแล้วครับขับดี
บ่ได้สนใจหยังเลย
วิ่งดีนะครับ
ว่าจะเอาแบตใส่
เฟืองเร็ว นะครับ
ที่เบิ่งตัวอัน
เป็นตัวแม็กโหลดด้วยนะครับ
ตัวบ่มี
ก็ใครสนใจ
ตัวเครื่องยาง
ติดต่อผมได้ครับเบอร์เดิม ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับ ติดต่อได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ราคาไม่แพงแน่นอน ครับ เอกสารเล่มทะเบียนมเจ็ดเก้าครับ รถเดิมๆนะครับ ป้ายแดงมือเดียว คันนี้วิ่ง ห้าหมื่นหกพัน โลนะครับ ไม่ถึงแสนโลนะครับ ใช้แค่ในในโรงงาน มันเลยมันเลยฝุ่นหลายไหม มันใส่แค่ในโรงงานไหม
ราคาเท่าทุนมาเลยครับ
อ่า
จอดทิ้ง
ราคาเป็นมิตร
ราคาเป็นมิตรนะครับ ฉาชีพนะครับผม
อาชีพ
<laughs> เมื่อเช้าก็มี มีลูกค้านะครับมาซื้อรถ
เดี๋ยวว่าลูกค้าไปเอินเหยื่อเหยื่อ
มีเหยื่อมาซื้อรถนะครับเมื่อเช้า ขอหอดบัตรประชาชน ขอหอดทะเบียนบ้านครับ แต่ว่ามีอันมีช่อง YouTube เฮามีมีมีเฟซเฮาเด้พี่น้อง แต่ว่าขอครับก็จักสิวางไหนเนาะก็
สบายใจเนาะ
ครับเพื่อความสบายใจก็ให้ไปครับ ผมไม่ได้ซีเรียสครับ
เฮ้ยเจ้าเอามาขายมาคนเป็นเซี่ยวของเจ้าไว้
ครับ สภาพดีครับ
ผมไม่เป็น
ป้าเราบอกว่า
เอาอย่าง
แม่นบ่ป้าเชื่อผมแม่นบ่เออผู้ใดบ่ซื้อก็บ้าเลยเนาะ
อืม เชื่อผมเพราะผมมันหัวโล้นแล้ว
เออ <laughs> เป็นไงเรา
ไม่ไม่เชื่อก็บ้า
สไตล์ โอ้งึดหลายวะ
ตอนเบิ่งยังกอง
ของแท้ยัง มันมีหูบ่ ถอดเบิ่งมันสิมีหูอยู่บ่
หมอ ได้เทลือไปแห้งตะกักเลย
อืม
เอาไปใส่บ่ได้เลย เอฟซีปะมีแต่รถป่าเราเบิดประเทศ
จุดเท่าไหร่ล่ะ อันนี้เป็น
จุดติดไป
น่ะ
ขายก็ก็ขายทำนั่นนี่ล่ะ
เออก็เฮาเว้าสิก็เป็นล้าน แต่ตอนเราเป็นใหญ่ ก็ลุง
ของแท้ครับ
เขาขายเขาบอกคือเขา
พุ่นน่ะ
โอ้โห
เขาว่ามักเคียงคม
โอ้
กองไม้กองไม้
เริ่มใส่รถเกียวเลยโอ้
เออ นี่ล่ะ เอาเอามันมันใส่น็อตดันดี พุ่นน่ะ เนี่ยมีใส่ในบ่ไม่ไหม้เลยพุ่นน่ะ
โอ้อย่าได้อย่าได้ปิดออกกูสิย้ำ
อ่า โอ
มันเกี่ยวเลย้บอกว่า
สองเจ็ดบ่ได้ดอกมันเกี่ยวยาวกว่านี้
มันอยู่ดีเนาะตัวนั้นนะ
อืม
กูหมูงามเลยวะ มันบ่ดำอย่างมันบ่เคยเป่านะ
เออมันบ่เป่ามันบ่ดำ
เพราะมันมันจอดมาแล้วสิบสองปี
อืม
นี่นะ
อืม
<laughs> ของแท้ครับ มันบ่ไปรถเกี่ยวมา
กำนันตัวเรามักปลุกเสกแม่
ฮะ
เงินฮะ
มันบ่
มาแล้วเนาะ
ของแท้เลยเนาะ
ตาสีไหล
อ๋อ
บอกกำนันมาปลุกเสกเลย
นี่นะ
อืม
อย่าบอกเด้ออย่าไปถ่าเราเด้อ
อืม
ไอ้แม็กไปเข็นมาด่วนเลย
ของแท้ครับ สภาพเก่าเก็บนะพี่น้อง คันไม่ไหม้เขาเฮ็ดสีใบมันก็แพงครับเฮาก็ต้องซื้อจังซี่แหละ คันมันมาในอาการนี้เพิ่นเราว่าบ่ใช่ปัญหาครับ ขนาดบ่ครบสามสิบสองเรายังบ่ย้านเนาะ ปลุกเสกได้เบิด
อู้ กู้เลยนะแล้วกู้พุ่นด้วยล่ะ
ของแท้ครับ
อุ้ยแต่กู้ตามแสน
โอเคครับเอาอีพี่น้อง เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนเนาะ ใครสนใจชิ้นไหนก็หรืออยากได้ยกคันก็โทรมาครับ คลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ